สมเด็จทูลเซนท่านใหญ่ท่านพูดอย่างนั้นเนี่ยท่านโพสตออกมาอย่างนั้นเนี่ยมันปลุกกระแสะคนในชาติท่านให้ชื่นชมท่านแต่ความชิบหายมันจะเกิดกับประเทศชาติท่านนะท่านรัฐบาลครับขวายความมั่นคงครับสมชพินาปิดด่านแม่นหมดเลยเปิปไปสักปีหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่น่าห่วงใหญ่คือสมเด็จทูนเซนท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศกัมพูชาท่านมาโพสต์ลงช่องทางสื่อออนไลน์ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ ขเมขเมรจะไม่ยอมถอยเด็ดขาดส่งกำลังเสริมเข้ามาสมเด็จทุนเซนนี่ใหญ่กว่านายกนะครับเพราะนายกกัมพูชาเป็นลูกของสมเด็จทุนเซนที่จริงท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของกัมพูชานะผมว่าท่านน่าจะนิ่งๆิ่งดีกว่านะครับท่านน่าจะนิ่งๆิ่ง อันนี้พอสมเด็จทุนเซนพูดเนี่ยมันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่านายกกัมพูชามันใหญ่กว่าผู้ชักการทหารบกกัมพูชาทุกคนต้องปฏิบัติตามสมเด็จทุนเซนหมดแล้วครับแม่งก็ขนอาวุธเข้ามาจ่อเราหมดเลยแล้วแถมพูดว่าถ้าไทยใช้เครื่องบินขับไล่ก็จะมีจรลวดสอยอีกโอ้ผมว่ามันไม่น่าไม่น่าที่จะทําอย่างนั้นนะครับแล้วท่านก็สนิทสนมกับท่านอดีตนายกทักษิณความสัมพันธ์ ท่านกับประเทศไทยเนี่ยมันตัดกันไม่ขาดนะครับเพราะพื้นที่แนวชายแดนมันติดกันผมว่าให้การปักปันเขตแดนมันน่าจะเอาให้จบซะว่าใครจะได้ตรงไหนหรือจะหารครึ่งกันนะครับมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกถ้าเป็นผมนะผมจะปิดแนวชายแดนปิดด่านถาวอลและปิดด่านชั่วคราวระหววางไทยกับกับกมพูชาทั้งหมดตั้งแต่จังหวัดตรากาะแก้วขึ้นไปเลยยันปราสาทเขาวพวิหารเลยนะครับ ปิดครับในเมื่อท่านเกเรยอย่างนี้ผมก็ไม่อยากจะญากดีกับท่านแล้วปิดดานครับตัดน้ำตัดไฟครับมาตรการท่านต่อไปก็คือผลักดันแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาทำงานประเทศไทยทั้งหมดกลับประเทศคุณผมจะรับแรงงานเมียนมาและลาวเมียนมาและลาวจะดีใจ แรงงานกัมพูชามาทํางานประเทศไทยกี่แสนคนและคนที่คุณโพสต์มาท่านสมเด็จคุณเซนโพสต์ท่านอาจจะได้ใจคนหนกลุ่มหนึ่งว่าเอ้ยเจ้านายกูแจ๋วเว้ยแม่ไม่ยอมเวย้ยแต่ไอ้พวกที่โดนส่งแรงงานกลับไปพวกที่สูญเสียผลประโยชน์จากการค้าขายชายแดนพวกที่มีผลประโยชน์จากบ่อนจะเริ่มเกลียดคุณและทุกคนจะลุมเกลียดคุณเราทําแค่นี้พอเอาประเด็นที่ กำลังร้อนแรงเวลานี้ดีกว่านะครับในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับมันเกิดการประทะกันนะฮะปะทะกันที่แนวชายแดงที่แนวชายแดนนะครับถามว่าพื้นที่ตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่พูดตรงๆนะครับเป็นพื้นที่ทับซ้อนนะครับ ประเทศไทยก็อ้างแผนที่1นึต่อห้าหมื่ว่าอาณาเขตประเทศไทยเนี่ยไปถึงตรงโน,น้นกัมพูชาก็ถือแผนที่อีกแผนที่หนึ่งนะครับบอกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเข้ามาตรงนี้มันก็มีพื้นที่ที่ถับซ้อนกันอยู่ตรงจุดนั้นนะครับเพราะใช้แผนที่คนละแผนที่ไงเหมือนกับไออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับสปปกถ้าเปรียบเทียบให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับเหมือนอุทยานแห่งชาติกับเขาใหญ่อะ นะครับประเทศไทยเองก็ยังใช้แผนที่อยู่3-4แผนที่อยู่นะครับเราเลยจะมาทําแผนที่เขาเรียกว่าวันแมทนะครับให้เป็นใช้แผนที่เดียวกันทั่วประเทศนะครับนี่กรมอุทยานกรมป่าไม้ก็ใช้แผนที่หนึ่งนะครับชาวบ้านชาวช่องก็ไม่เข้าใจอันนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศที่ไทยกับกัมพูชามีพื้นที่ทับซ้อนกันเนี่ยเป็นแนวยาวเลยนะครับโดยหลักคร่าวๆเนี่ยมันก็ต้องดูนะครับไทยเนี่ยเปรียบเหมือนขเขมรสูง กัมพูชาเหมือนเขมรต่ำอะไรที่เป็นยอดเนินเนี่ยที่เป็นยอดสันเขาเนี่ยก็เป็นฝั่งไทยถ้าลงไปสโลปมีหน้าผาต่ำไปก็เป็นของกัมพูชาแต่ว่ากัมพูชาเขาได้ใจไงได้ใจว่าเขาได้ปราสาทเขาพระวิหารไปทั้งๆที่มันตั้งอยู่ในเขตไทยนะนะครับตั้งอยู่ในเขตไทยนะบนยอดหน้าผาสูงเลยนะครับนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันเป็นประเด็นที่เขามาแย่เรา นะครับเขามาแย่เราบอกว่าเขตกมพูชาเนี่ยเข้ามาบนสันแดนเลยแล้วเขาก็มาขุดคูเลตคูเลตสนามเพราะคูเลตคือสนามเพราะถ้าภาษาทหารเขาบอกว่าเตรียมลบแล้วนะครับมาขุดคูเลตเข้าไว้นะครับเป็นบังเกอร์เพื่อจะมาปะทะแล้วเตรียมปะทะแล้วนะครับไทยก็จะไปขับไล่ว่าเฮ้ยคุณมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนตกลงกันแล้วไงว่าถอยห่างไปคนละ200เมตรไง นะครับและคุณทําไมมาขุดตรงนี้นะครับก็เกิดการประทะกันนะครับก็เกิดการประทะกันตอนนี้การประทะกันเนี่ยทั้งฝ่ายกัมพูชาก็อ้างว่าทหารไทยเนี่ยลงมือก่อนนะครับซึ่งไม่มีใครรู้ว่าครับว่าเสียงเนี่ยมนลงมือก่อนถ้าคนอยู่ในพื้นที่จริงๆจะฟังเสียงออกว่าเอ้ยนี่เสียงอาก้านะนี่เสียง M16 นะฝ่ายเราเนี่ยใช้ M16 เป็นอาวุธหลักนะครับ แต่ถ้าทหารพรานประจําอยู่ตรงนั้นด้วยก็จะใช้อาก้าเป็นอาวุธหลักประจํากายนะครับและมันเหมือนกับเขามาแย่เรานะครับและเราก็ไม่รู้ว่าไม่ได้มีการชันสูตรกันให้เป็นที่ประจักษ์นะครับว่านายทหารฝ่ายกัมพูชาที่เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตเพราะกระสุนฝ่ายเขาเนี่ยลั่นถูกพวกกันเอง หรือว่าแนวเนี่ยมันมาจากฝั่งไทยไปโดนฝั่งเขานะครับแต่ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตด้วยนะครับไม่ทราบว่าหนึ่งคนสองคนนะครับแต่ท่านทำไม่ถูกครับกัมพูชาครับท่านมาขุดคูเลศทำไมคนมันดีๆกันเนี่ยตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าเขาที่มันทับซ้อนก็ล่าตะเวนไปก็คุยกันและอาหารกินกันชวนกันนะครับ แต่นี่ไม่เข้าท่าถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านไม่เข้าท่ามึงมาตั้งป้อมจะฟาดกูนี่หว่านะครับทหารไทยก็บอกคุณต้องออกไปนะฮะประทะกันตัดเดียวปพอแป,ปะพอแป,ปะแปสิบนาทีแต่สิ่งที่น่าห่วงใหญ่คือสมเด็จทุนเซ็นท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศกัมพูชาท่านมาโพสต์ลงช่องทางสื่อออนไลน์ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ขเขมร เขมรจะไม่ยอมถอยเด็ดขาดส่งกำลังเสริมเข้ามาสมเด็จทุนเซนนี่ใหญ่กว่านายกนะครับเพราะนายกกัมพูชาเป็นลูกของสมเด็จทุนเซนที่จริงท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของกัมพูชานะผมว่าท่านน่าจะนิ่งๆิ่งดีกว่านะครับนะท่านน่าจะนิ่งๆ่งตอนนี้พอสมเด็จทุลเซนพูดเนี่ยมันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่านายกกัมพูชามันใหญ่กว่าผู้ชักการทหารบกกัมพูชาทุกคนต้องปฏิบัติตามสมเด็จทุน,นเซนหมดแหละครับ แม่งก็ขนอาวุธเข้ามาจ่อเราหมดเลยนะครับแล้วแถมพูดว่าถ้าไทยใช้เครื่องบินขับไล่ก็จะมีจรวดสอยอีกโอผมว่ามันไม่น่าไม่น่าที่จะทําอย่างนั้นนะครับถามว่าศักยภาพกองทัพแล้วเนี่ยไทยเหนือกว่าไทยเหนือกว่าครับประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงครับไทยเหนือกว่าและไทยก็วางตัวดีนะนะครับคือท่านนายกและมนตรี หรือท่านอดีตนายกทักษิณหรือผู้ชักการทหารบกเนี่ยก็วางตัวดีว่าให้ไปคุยกันให้เด็กๆมันไปคุยกันทีนะครับอย่าไปตรึงกําลังอย่างนี้เดี๋ยวถ้าใครลั่นเข้ามาก่อนมันจะยุ่งนะครับแต่ถามว่าสมเด็จทูนเซนท่านต้องการอะไรที่ท่านออกมาพูดอย่างนี้เพื่อต้องการคะแนนเสียงกัมพูชามีการเลือกตั้งพูดอย่างเี้ยท่านสมเด็จทูนเซนท่านได้ใจประชาชนชาวกัมพูชาว่าเอ้ยสมเด็จทูนเซนนี่แจ๋วเว้ย นะครับเป็นขวัญใจคนกัมพูชาเลยท่านทำได้ผลมาแล้วตั้งแต่ปี505-54ถึง54อะไรเนี่ยนะครับแต่คนเสียหายเนี่ยมันประเทศไทยนะครับคนเสียหายมันประเทศไทยนายกและมุตรีไทยรมนตรีกลาหวมไทยกองทัพไทยเสียหายนะครับที่จริงท่านนิ่งดีกว่านะครับผมว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วแล้วท่านก็สนิทสนมกับท่านอดีตนาย,ยกทักษิณน,นะครับ ความสัมพันธ์ท่านกับประเทศไทยเนี่ยมันตัดกันไม่ขาดนะครับเพราะพื้นที่แนวชายแดนมันติดกันนะครับผมว่าให้การปักปันเกตแดนมันน่าจะเอาให้จบซะว่าใครจะได้ตรงไหนหรือจะหารครึ่งกันนะครับมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกแต่ว่าพอท่านมาโพสต์แล้วมันก็เป็นกระแสเป็นกระแสทําให้เกิดความตึงเครียดนะครับเกิดความตึงเครียด แต่ประเทศไทยผมว่านะครับมาตรการที่จะออกต่อไปเนี่ยไม่ต้องไปปะทะครับปะทะปุ๊บเนี่ยคนสูญเสียคือกองกําลังทหารฝ่ายเราที่อยู่ในพื้นที่เขาก็มีอาวุธเราก็มีอาวุธมันอดที่จะเกิดการสูญเสียไม่ได้ครับแต่คนที่เดือดร้อนเนี่ยคือประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนปืนใหญ่มาจะรวดมาอะไรมาเดี๋ยวแม่งก็หลงกำหนดทิศทางไม่ได้ไปเดือดร้อนชาวบ้าน เอาในส่วนของชาวบ้านดีกว่านะครับส่วนของชาวบ้านนะครับอย่าไปเชื่อสถานการณ์นะครับผมว่าขุดหลุมบังเกอร์เข้าไว้ที่บ้านท่านบางทีมันวิ่งหนีไม่ทันไงพอพึ่มพลำพลึ่มพรำเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนปีอะไรห้าสี่มั้งนะครับท่านทําเลยครับขุดหลุมบังเกอร์เลยนะครับไม่มีอะไรก็จะเอาท่อน้ําปะปาก็ได้นะครับเอาดินมาถมเข้าสูงสูงกันซ้ายกันขวาด้วยกันสะเก็ดเข้ามา นะครับต้องระมัดระวังตรงนั้นเราชาวบ้านนะครับนะฮะเราชาวบ้านนะครับส่วนทหารเนี่ยมันเขาเสี่ยงชีวิตอยู่แล้วถ้าปะทะกันด้วยอาวุธประจำกายมันเท่าไหร่มันยังมันยังพอหลบได้แต่ว่าถ้ามันลูกปืนใหญ่มาหรืออะไรมาอย่างนี้มันก็หลบลำบากจะหลดมาอย่างเงี้ยมันก็หลบลำบากเพราะมันปึ้งมาทีมันไก่ตั้งสี่ห้าสิบกิโลนะครับ ไทยผมว่าประธานโทษนะผมก็ไม่เก่งเรื่องระหว่างประเทศนะครับถ้าเป็นผมนะผมจะปิดแนวชายแดนปิดด่านถาวรและปิดด่านชั่วคราวระหว่างไทยกับกับกมพูชาทั้งหมดตั้งแต่จังหวัดตราสะแก้วขึ้นไปเลยยันปราสาทเขาพระวิหารเลยนะครับปิดครับในเมื่อท่านเกเรยอย่างนี้ผมก็ไม่อยากจะญาติด,ดีกับท่านแล้วแล้วปิด เป็นสิทธิ์ของเราครับเราปิดเราปิดครับพอปิดปุ๊บคนที่เดือดร้อนเนี่ยใครพี่น้องประชาชนกัมพูชานะครับแล้วตัดน้ำตัดไฟที่ส่งไปบ่อนคาสิโนทั้งหมดตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปบ่อนคาสิโนทั้งหมดนั่นคือรายได้หัวใจหลักของคุณและคนที่ไปเล่นในบ่อนคาสิโนคือใคร คนไทยแม่งข้ามไปเล่นทั้งนั้นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทหารห้ามคนไทยข้ามไปเล่นแจ๊งชิบหายเลยครับเจ๊งชิบหายเลยแล้วก็อย่ามาเจรจานะท่านท่านไม่ต้องมาเจรจาไม่ต้องมาร้องไห้อีกนะนะครับอย่าไปสนใจครับเราเป็นผู้ใหญ่เด็กมาเกเรยอย่างนี้มันก็ต้องฟาดกัน นะครับปิดด่านครับตัดน้ำตัดไฟครับมาตรการขั้นต่อไปก็คือผลักดันแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาทำงานประเทศไทยทั้งหมดกลับประเทศคุณผมจะรับแรงงานเมียนมาและลาวเมียนมาและลาวจะดีใจแรงงานกัมพูชามาทำงานประเทศไทยกี่แสนคนและคนที่คุณโพสต์มาท่านสมเด็จคุณเซนโพสต์ท่านอาจจะได้ใจคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งว่าเอ้ย เจ้านายกูแจ๋วเว้ยแม่ไม่ยอมเว้ยแต่ไอ้พวกที่โดนส่งแรงงานกลับไปพวกที่สูญเสียผลประโยชน์จากการค้าขายชายแดนพวกที่มีผลประโยชน์จากบ่อนจะเริ่มเกลียดคุณแล้ทุกคนจะลุมเกลียดคุณเราทำแค่นี้พอนะครับนะครับขั้นต่อไปก็ถอนเอกอัครราจะทูดกลับมากูไม่คบมึงแล้วเกเรเรื่อยเลยท่านต้องการให้เราเนี่ยลั่นไปก่อน พอลั่นไปก่อนก็บอกไทยเป็นประเทศใหญ่กว่าแล้วไปรังแกเขาแล้วเอาพยานหลักฐานนี่ไปฟ้องศาลโลกเนี่ยเนี่ยเนีนอ้แยแผนอย่างนี้มาอีกแล้วนะครับก็ขอบคุณท่านแม่ทัพภาคสองที่ออกไปนอนกับลูกน้องนักรบเป็นเจ้านายเขาก็าอย่างเงี้ยมึงนอนกับดินกูก็นอนกับดินมึงกินข้าวหอ่อกูก็กินข้าวหอ่อนะครับมึงกินข้าวหอกูก็กินข้าวหอ่อแล้ว ท่านลองดูสิวันเจรจาเนี่ยท่านผู้จัดการทาหารบกเราเนี่ยเท่มากสมาร์ทมากร่างกายสูงใหญ่นะครับไปเนี่ยนะครับเราเป็นผู้ใหญ่ครับเหมือนไปเจรจากับเด็กนะแต่เด็กมันเกเรเนี่ยไม่ได้ครับแต่ถ้าคิดจะลบกันเนี่ยนะมันจะไม่หยุดแค่อีตรงจุดนั้นนะก็ฟาดกันไปยาวไปเลยนะครับ โอ้ท่านอย่ามาใช้วิธีอย่างนี้เลยนะครับผมผมบอกว่าแหมมันที่จริงท่านสมเด็จภุงเซนเนี่ยถือว่าถ้านในกัมพูชาเนี่ยถือว่าใหญ่สุดนะแต่พอท่านออกมาพูดแล้วก็แหมมันปั่นป่วดเลยครับก็ขอความกรุณาท่านท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะ่ะปกติท่านก็ยกหูคุยกับท่านอดีตนาะยกทักษณิณได้อยู่แล้วนะครับแม้แต่ท่านรัฐมนตรีกรลาโหมอะไรเนี่ยก็สนิทนะครับสนิทกัน กับทางฝั่งไทยทั้งนั้นนะครับเวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็ต้องข้ามมารักษาตัวที่โรงพยาบาลบำรุงราชที่ฝั่งไทยอยู่แล้วนะครับพวกนายทหารชั้นรองมาก็ต้องอาศัยฝั่งไทยอยู่แล้วเราพึ่งพาอาศัยกันนะแนวชายแดนติดกันครับอย่าไปยุให้เด็กมันตีกันเลยนะครับอย่าไปยุให้เด็กมันตีกันเลยนะฮะมันคุยกันเป็น ห้าสิบปีร้อยปีก็ไม่จบเพราะมันถือแผนที่คนละส่วนกันไงและเด็กมันก็อยู่ตรงนั้นมันก็ล่าตะเวนเจอกันตลอดนะครับนะครับเขาถึงบอกว่าห่างแนวชายแดนเนี่ยห้ากิโลเมตรห้ามีกองกำลังทหารไงเขาถึงใช้ตำรวจตระเวนชายแดนไงน,นะครับมันไม่ได้ผมไม่ก้าล่วงครับประเทศคุณสมเด็จทุนเซนท่านใหญ่ก็ผมว่าท่านท่าน ท่านพูดอย่างนั้นเนี่ยท่านโพสต์ออกมาอย่างนั้นเนี่ยมันปลุกกระแสะคนในชาติท่านให้ชื่นชมท่านแต่ความชิดหายมันจะเกิดกับประเทศชาติท่านนะนะครับท่านรัฐบาลครับกวายความมั่นคงครับสมชพี่นาตปิดด่านแม่นหมดเลยนะครับปิดไปสักปีหนึ่งนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วสินค้าไทยพืชผลกเกษตรตกต่ำเนี่ย เวลาหน้ามันสัมปะหลังออกหน้าข้าวโพดออกหน้าข้าวออกแม่ก็ลักลอบเอามาจากคำมูชาเข้ามาเขตประเทศไทยตำรวจทหารต้องกักอย่าไปเห็นแก่สินบาทค่าสินบนกักไม่ให้เข้ามาราคาพืชผลในบ้านเรามันจะได้ดีมาด์ซัลายจะได้พอดีกันมันจะได้ราคาสูงขึ้นเราจะได้ส่งออกได้นะครับ ผมว่าคนเกเรอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปคบแล้วครับปิดด่านแม่เลยนะครับปิดด่านเลยนะครับแต่ว่าแรงงานอย่าเพิ่งไปส่งกลับนะครับพี่น้องแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาจะเดือดร้อนแต่ถ้ามาตรการขั้นต่อไปถ้ายังเกเรกวนตีนอย่างนี้อีกก็ต้องถึงกับขั้นส่งแรงงานต่างด้าวกลับไปประเทศเขานะครับความเห็นผมอย่างนี้นะครับผมก็มีความรู้น้อยนะครับ แต่ลบกันเนี่ยไม่ดีแล้วครับไม่ใช่เราอ่อนแอกว่าเราเหนือกว่าเขานะครับแต่คนเดือดร้อนคือบ้านเรือนชาวบ้านที่ปลูกโรงโรงโรง,งเรียนลงพยาบาลเนี่ยนะครับกระสุนมันลอยมาได้นะครับเดี๋ยวก็ไปโดนลูกหลงนะครับแล้วทหารเองเนี่ยเขาต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับทั้งฝ่ายคุณนี่แย่แล้วเหียสมเด็จทุนเซนพูดอย่างนี้เนี่ย แย่แล้วเขาต้องฟังคําสั่งท่านเป็นใหญ่อยู่แล้วนะครับแต่ฝั่งไทยนี่ยังยังวางตัวอยู่นะครับไม่อยากจะไปตอแยด้วยนะครับเดี๋ยวท่านก็ไปโวยวายขอพยานหลักฐานเพื่อจะฟอ้องศาลโลกว่าประเทศที่ยิ่งใหญ่กว่าไปรังแกให้หามาฟอร์มเดิมอีกแล้วไม่น่าครบนะครับไม่น่าคบนะบหนึ่งผมไม่มีธุรกิจและก็ไม่เคยไปเที่ยวขเขมรเลย นะครับไม่เคยไปเที่ยวเขเมรเลยนะครับไม่มีธุรกิจอะไรนั่นนะครับแต่คนไทยที่เดือดร้อนเนี่ยถ้าปิดด่านนะคนเดือดร้อนแม่เป็นคนไทยที่ไปเปิดบ่อนฝั่งโน้นนะแต่ว่าผมว่าเซฟคนไทยเถอะครับเซฟคนไทยไม่ให้ไปเล่นบ่อนที่โน้นนะครับเซฟคนไทยเถอะครับมันมีไม่กี่คนแล้วครับที่ไปเปิดบ่อนฝั่งโน้นนะครับก็ปล่อยมีรายได้มานานแล้ว ผมสนับสนุนให้ปิดด่านนะครับทั้งด่านช่องทางถาวรนะครับกระดานชั่วคราวนะปิดด่านไปเลยครับไม่อยากครบแล้วเดี๋ยวท่านก็มางองแงกับผมอีกนะครับพูดง่ายๆก็คืออยากเข้ามาในเขตบ้านผมเลยนะท่านก็อยู่บ้านท่านเถอะนะครับตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตนะครับไอบ้บริษัทบริษัท ไอโทรศัพท์เนี่ย A S D Tag True นะครับมันไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายนักหนาแล้วครับมันไม่ใช่แล้วครับมันอยู่ที่กระแสรเรียกร้องของประชาชนอย่างพวกเรานะมันอยู่ที่กระแสรเรียกร้องนะครับถามว่ารัฐบาลเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขามีความผูกพันกันเขามีความผูกพันกันจริงครับแต่ถ้าประชาชนในประเทศเรียกร้องกันมากๆเนี่ย ผมว่าทางรัฐบาลก็ต้องปฏิบัติตามนะครับต้องปฏิบัติตามนะครับมาเนี่ยใหญ่ในประเทศกรัรมพูชาคือสมเด็จทุนเซนครับถ้าใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยคือท่านอดีตนายกทักษิณครับนะฮะเราต้องยอมรับความจริงกันนะครับคุณสมเด็จทุนเซน,ท,น,ท,นท่านมีลูกเป็นนายกท่านอดีตนายกทักษิณท่านมีลูกเป็นนายกรัฐมนตรีไทยนะครับส่วนรัฐมนตรีกรลาโหม ก็เป็นลูกน้องท่านอดีตนายกทักษิณอยู่แล้วนะฮะมาและมีคนเดี๋ยวนะฮะอันเป็นเรื่องระดับประเทศนะครับเป็นเรื่องระดับประเทศนะครับเราเนี่ยเป็นพี่ใหญ่เวลาเขาทะเลาะกันระหว่างขเขมรสามฝ่ายก็มาอาศัยประเทศไทยนะครับอาศัยประเทศไทยเป็นที่พึ่งพิง แต่พอแข็งแรงก็จะจะ,จะเตะลูกพี่ซะแล้วนะครับประเทศไทยนี่เหมือนถือเป็นลูกพี่นะครับมาเตะจะมาเตะประเทศไทยซะอีกแล้วนะครับจะเตะลูกพี่อีกแล้วนะครับก็อมาตรการอย่างที่ผมว่าเนี่ยปิดด่านไปก่อนเลยนะครับจนกว่าจะดีกันนะครับที่จริงระดับการเจรจาน่าจะถอยแล้วนะครับนะครับถอยฝันกัมพูชาก็ถอยฝ่ายไทยก็ถอยนะครับ สถานการณ์มันจะได้สงบนะครับสถานการณ์จะได้สงบไม่น่าไปปลุกกระแสคนในชาตินะครับให้กระเีียนกระหือรือเลยความสูญเสียท่านไม่ได้นั่นแะครับเวลาลบกันเนี่ยไอ้ผู้ใหญ่มันไม่ตุยไงมันสั่งอย่างเดียวไงะนะครับแต่คนเดือดร้อนมันคือกำลังคนท่านผู้น้อยครับซึ่งปกติเขาก็รู้จักมักคุ้นกัน บางทีคนไทยข้ามไปมีครอบครัวฝั่งโน้นคนฝั่งโน้นข้ามมามีครอบครัวฝั่งไทยประชาชนเขาปลูกพันุ์กันครับแต่แย่งอํานาจกันไงน,นะครับแย่งอํานาจกันหาเรื่องทะเลาะกันนะครับประชาชนเขาแทบจะเดินข้ามผ่านกันไปผ่านกันมาเป็นปกติวิสัยอยู่แล้วนะครับ